ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าไม่ต้องมาลองนี่อาหารของเจ้าเจ้าจะกินไหม ไม่กินเจ้าก็อดไปซะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ แม่ Nong Pai นะคะ จะพามาช่วย เจ้าวัวกระทิงนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เราจะหาวิธีอะไรได้บ้างช่วยเจ้าวัวกระทิงนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปไหนก่อนดี โอ้ยคุณลุงน่าออกกำลังกายอยู่นะคะ นี่เราไปในห้องเก็บ รถของคุณลุงก่อนเลยนะคะ นี่เราเก็บกุญแจไปก่อน นี่ ครีมเราก็เก็บนะคะ นี่เอาค้อนไปด้วย นี่ เอาไปให้หมดเลยนะคะ เอาไปไม่ได้สิอีก ลองไปดูกันนะคะ หาอุปกรณ์เองนะคะเพื่อจะมีอะไรแก้ไขได้บ้าง ดูสิคะมีอะไรแปลกๆไหมอ่ะ ไม่เอาไม่เอา
ที่เล่าให้ฟังเรื่องหนังก็ ของเรื่องลุง
นี่คุณลุงอยู่ไหนอ่ะ คุณลุงออกกำลังกายอยู่นะคะ เฮ้ยเราขึ้นไปบันไดด้านข้างกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆ โอ้เพื่อนเราเจอเจ้า วัวกระทิงแล้วนะคะ ค้อนใช้ค้อนได้ไหมอ่ะ ใช้ครีมก็ไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ซากุไรก็ไม่ได้นะคะ เจ้าวัวกระทิงเจ้ารอข้าก่อนข้าจะหาอุปกรณ์ช่วยเจ้า เราไปไหนกันต่อดีคะ ขึ้นไปชั้นบนกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆ เราไปหาอุปกรณ์ช่วยเจ้าวัวกันนะคะอ้าว ขึ้นไม่ได้ หล่นนะคะ นี่คุณลุงอยู่ ชั้นล่างและชั้นบนค่ะ เดี๋ยว ขึ้นไปเลยอึ๊บเราขึ้นมาได้แล้วนะคะ เฮ้ยคุณลุงออกมาหน้าบ้านแล้วนะคะ เราไปห้องนี้กันดีกว่า มีไหมอ่ะไม่มี คุณลุงอยู่ข้างนอกนานๆนะคุณลุง ออกอ๋อคุณลุงรดน้ำต้นไม้นะคะ ไปค่ะไปค่ะไปหากันต่อเลยนะคะ มีไหมอ่ะห้องนี้มีไหม วิเราเจอแล้วนะคะเพื่อนๆ เป็นรีโมทเปิด ไอ้นี่แน่เลยเปิดกรงวัวกระทิงนะคะ นี่เราต้องแจไข่ก่อนนะคะ นี่ เอ้า มีสีแดงกับสีเหลือง สายไฟแน่เลยจะใช้ครีมตัดนะคะ เพื่อนๆจะเอาสีอะไรดีคะ คุณลุงกำลังมาแล้ว เอาสีเขียวก็แล้วกันนะคะ เร็วเร็วเร็วคุณลุงมาแล้วค่ะ เอาจะลงแจไข่ปิด โอ้ยโอ้ยโอ้ยเร็ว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 เอาตอนนี้เราก็ เอ้า คุณลุงมา โอ้ยโดนคุณลุงจับได้นะคะ เฮ้ยเรามาต่อกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ ตัดสายไฟนะคะ เจ้าไปเลย ไป เราไปหาอะไรต่อเลยนะคะ ไปห้องฟิตเนสที่พ่อ นี่แหละ ไปดูดิหันมีอะไรข้างๆมั่งพ่อ นั่นนั่นนั่นกระปุกข้าวๆแล้วนะพ่อ ไปดูดิ นี่เก็บไว้ นั่นคือยาอะไรพ่อ โอ้ ยาชูกำลังนะคะ อ๋อ เป็นยาชูกำลังของคุณลุงนี่เอง เอาแล้วก็ลงไปไหนดี ไปชั้นล่างดิพ่อ เราจะหาอะไรจะช่วยเจ้าวัวได้มั่ง วัวกระทิงอะ ดูซิ ไปดูซิ ไปดูซิ
มา
คุณลุงมาไหน
ลงเข้าบ้าน
แอบก่อน แอบก่อน ตอนนี้เราก็ได้รีโมทนะคะ ที่ใช้กรงสำหรับเปิดกรงนะคะ
นู่นแล้วลงขึ้นกระไดนู่นแล้ว
เอาเราไปลงทางนี้ โอ้ ลงไปแล้ว นี่ไปไหนต่อ โอ้ยพ่ออะไรเรื่องๆเอาดูดิ อาหารเจ้าวัวแน่เลย เอาแล้วก็ใช้ยาชูกำลังนะคะ เทให้เจ้าวัวกิน
มาก็
ดูดิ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  นี่มีกับดักเอากับดักไปแก้คุณลุงดิฝ่าพ่อ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดูไว้ตรงไหนดี คุณลุงมาเปล่า อุ้ยไว้ดักที่มันใกล้ใกล้ ปึ๊บ นี่คุณลุงลงมาโดนเลย
มาแล้วลงมา
เนาะนี่คุณลุงมาแล้วนะคะเพื่อนๆ คุณลุงลงมาแล้ว โดนกับดักไหมอ่ะ นี่
นี่เจ้างัวข้าเอาอาหารมาให้เจ้ากินแล้วนะ อ่ะลองกินซะ อาหารโปรดของเจ้าเลย หืม เอากลับไปแล้วเนี่ยอย่าทำอะไรข้านะข้าเป็นเจ้านายแกนะ โอ้ย โอ้ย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  โอ้ยไอ้งัวทรยศ
ตอนนี้แม่ Nong Pai นะคะ ได้แกล้งคุณลุงสำเร็จแล้วนะคะ
ก๊อกก๊อกก๊อก อ้าย ผีหลอก
เรามาแกล้ง เพื่อนๆคะเรามาแกล้งคุณลุงกันต่อเลยนะคะ เรามาแกล้งอะไร คุณลุงกับคุณครูนะคะ เราไปหาอุปกรณ์ก่อนเลยนะคะ เมื่อกี้เหมือนมีหุ่นไร่กาใช่ไหมพ่อ นั่นนั่นนั่นเห็นแล้วพ่อนั่นหุ่นไร่กา เละ เอา นี่เราก็เก็บหุ่นมาแล้วนะคะ ไปเลยหาอุปกรณ์กันต่อนะคะ
เข้าไงดีอะ
ตั้งไหนดี
ลงชั้นบนแล้ว
เอาไปในห้องเก็บรถก่อนก็แล้วกัน
ดูสิมีอะไรบ้าง
ดูสิคะมีอะไรเป็น ที่ว่าไม่คุ้นตาบ้างไหม โอ้ยนั่นไงพ่อ
สี เก็บไปก่อนเนาะ
ไปไม่ได้พ่อ
ลงมาแล้วลงมาแล้ว ออกก่อน
คุณลุงอยู่ตรงไหนอ่ะ
ลงบันไดมาข้างล่างทางบ้าน มืดแล้วเนี่ยมาข้างในไม่ถูกแล้ว
<laughs> ไปไหนดีไหนดี
ลงมาแน่
คุณลุงออกนอกบ้านเปล่า เราจะเอาถังซี่มาแกล้งอะไรคุณลุงกับคุณครูดีนะ ไปไหนอะ
คุณลุงอยู่ไหนอะ
ลุงขึ้นข้างบนแล้วพ่อ ไปเลยไปเลย
มีอะไรบ้างยังไม่มีอะไรเลย
ไม่มีไม่มี ออกข้างนอก ไปลุยต่อ วู้เห็นคุณลุงปะน่ะ
ไหนอะ
เห็นหัวเห็นหัวเมื่อกี้ไปไหนแล้วหาอุปกรณ์ต่อ
ดูที่ห้องนี้มีอะไรบ้าง
ดูดิ ไปดูดิดิอุ้ย
มันห้องใต้ดินนี่นะ ดูสิมีอะไรใหม่ๆไหม
เอา เข้าไปเลยเข้าไปเลย โอ้ยนี่ มีอะไรไหมอ่ะ
โอ้ มันก็แล้ว เราหัว ทองนี่ไปใส่ในหุ่นไร่กาดีกว่าไหม เก็บไปก่อนเนาะ โอ้ ลอกเราด้วยอ่ะ
<laughs>
ไม่กลัว
ไปหาอะไรต่อ อุ้ยพ่อดูคุณลุงด้วยอยู่ไหน
มีอะไร
คุณลุงลงมาแล้ว
โอ้มันบันไลแล้ว แอบห้องใต้ดินต่อก่อน
บางทีก็มานะ
มาก็ใช่สิ ปิดก่อน <laughs> ปิดประตูก่อน
<laughs> ลุงไม่ได้ลุงเอานอกบ้าน เสร็จแล้วละ
เข้ามาไหม
ไปเลย ไปแล้วนะพ่อห้องข้าง ถ้าห้องข้างเลยพ่อ
ไหนอะ
ที่มาต่อจากห้อง รถน่ะ ห้องเก็บรถอ่ะ
ฮะ ไปห้องเก็บรถ
เออนี่ไงห้องนั้นป่ะ
โอ้ ห้องนี้
ไปดูดิ
มันเคยมีเครื่องมือนี่นะ
เออใช่
ลงเข้ามาพอดีเลย
ดูดิดูดิดูดิ เอ้าเราเจอ
เอ้ามีอะไรอะ
ไฟฉายนะไง
มีไฟฉายมาไหมครับ
เร็วพ่อคุณลุงมา
โอ้โห โดนแดง เอ้ยเจ้า
ตอนนี้เรามาเจอไฟฉายนะคะ เราก็เก็บไฟฉายเรียบร้อยแล้ว เอา
ลงชั้นบนน่ะ เหมือนกำลังจะลงเลยอะ
ออกไปไหนก่อนดีอะออกไปนอนนอกบ้านก่อนไหม
ลงจริงๆด้วยอะ
พ่อออกไปรอหน้าบ้านก่อนเลย ไปลุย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  ที่เพื่อนคุณลุงมา วิ่งไม่ทัน
ลงมาไหมวะ
พ่อก็ไปใกล้หน้าบ้านดิคุณลุงก็มา
ลงมาห้องเก็บรถ
นะ เอาตอนนี้นะคะเราก็เอาสีป้ายข้างผนังนะคะ
เขียนลอกลงตรงนี้ว่า
นี่
นี่
อะไรอีก
เอารายการมาตรงไหนดีนะ เอามาตรงนี้นะ
แล้วเราก็เอาหัวฟักทองนะคะใส่ เปลี่ยนกับใส่หัวเจ้า
เปลี่ยนโฉมเลย
ใช่
แล้วทำไงดีเอ่ย
ไปใช่ไปใช่ไปใช่
ขอใช่ซ่อนไว้นี่ว่า
นี่ เอาแล้วก็เปลี่ยนไฟฉายแล้วนะคะแยกไฟฉายไปเลยช่อง
นี่อะไรอ่ะ
อะไรอะโคม
โอ้วิควาย ใช่ไหมอ้าว
ตอนนี้เราก็ปิดไฟแล้วนะคะ ดูซิว่าเราจะแกล้งคุณลุงกับคุณครูสำเร็จไหมเนาะ เอ้าคุณลุงมา
เอ้า คุณลุงอยู่ เดินผ่านกันมาเลยอ่ะ
เอ้า
ว้าย
อยู่ข้างหน้านี่เอง
เจอไอ้เอกกันแล้วกลับบ้านไปคุณลุง
ฮะบ้านเราทำไมมันมืดอย่างนี้ เสียงนาฬิกามาดังอะไรอะตอนนี้ ฮะนั่นแสงอะไรอะ ว้ายกลัวแล้วกลัวแล้ว อุ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยไม่ไหวแล้วเป็นลมดีฝ่า
อ่าสำเร็จเราแกล้งคุณลุงนั้นได้
ตอนนี้ แม่กับพ่อนะคะ ได้แกล้งคุณลุงสำเร็จแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ